มิตคำฝัน ก็คือเพิ่นว่านั่นล่ะ เมื่อคืนนี่เพิ่นเอาของไปให้ กล่องแรกนี่ สี่กล่อง นี่กล่องที่สองเด้อลูกเอ้ย นี่ห้ากล่อง แต่มันก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมซ้ำ เพิ่นหากวางห่างกันไว้ให้ ยังอยู่อีกกล่องที่สามเด้ บ่ทันครบใด แสดงว่าเพิ่นก็คือสิให้ ในแนวคำฝัน ในคำฝันนั่นล่ะ คันแปลมันก็สิเป็นทั้งเลขทั้งเบอร์อยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ทันได้ชัดเจนนี่ ครับ รอเบิ่ง แต่พ่อก็พอฮู้อยู่ดอก แต่มันสิเป็นเลขหยัง เป็นหวยตัวใด ก็บ่ได้ว่าเลขว่าเบอร์ได้ คือเพิ่นว่าเพิ่นให้โชคให้ชัย
ให้โชค ให้โชค กล่องแรกก็ห้ากล่องบ่อาจารย์
เพิ่นก็ย้ำแล้ว เพิ่นบอกว่างวดนี้ผู้ใดเอาได้ก็ได้อีกอย่างคัก
โอ้
ผู้ใดเอาบ่เป็นก็สิคือผ่านมา เพิ่นก็บอกว่าเลขอะมันออกเลขลาวเลขฮานอยหมดแล้ว มันก็มีลูกโตสิออกให้หมู่มึงได้ ก็ออกได้ของเราอีหลี เห็นบ่
ครับ
ดึงล่างไปบน ดึงบนมาล่างเนาะ
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้เป็นเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนคือกัน บ่ต้องคิดว่าบ่ได้เด้ ปู่ได้ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่เด้ ว่าเว้ากับลูกกับหลานไว้ว่าจั่งใด ว่าจักงวด ก็สิให้ตามนั้น
โอ้
เป็นคนมีศีลธรรม บ่ตั๋วบ่ต้ม
ครับ
ว่าแต่ลูกหลานสิเอาได้เป็นบ่ จั่งพ่องวดที่ผ่านมาเพิ่นทั้งเทิงฮ้องเทิงไห้หั่นติ ไห้ไปแล้ว ย้านลูกย้านหลานเอาบ่เป็น ย้านบ่ได้ ซื้อเอาให้เป็นได้ลูกเอ้ย ขึ้นไปพู้นสูงๆ พู้น แล้วก็ลงมาหม่องเก่า ขึ้นไปแล้วก็ลงมาหม่องเก่าได้ อย่าหนีจากหม่องเก่าได้ นี่เพิ่นดึงเอาล่างขึ้นไปเป็นบน ดึงเอาบนลงมาเป็นล่างนั่น แต่ว่าคนมันหังโง่ โอ้ย เอาลูกหลานเอาบ่เป็น เอาตรงๆ เถาะปู่เอ้ย เขียนให้ซะ อย่างเงี้ยหมู่มึงอยากได้หลายโตบ่ ลาวก็ว่าตัวเนาะ ลาวเป็นคนบ่ลำไร
แม่น
แต่คิดเอาแนวนั้นก็แค่นั้นเองเลขลาว ให้โชคให้ชัยเพิ่นก็มีแต่บนล่างแค่นั้นเนาะ คันเอาเป็นนั่น โอ้ย ได้ใช้หนี้ใช้สิน หลุดหนี้หลุดสิน ถ้าแม่นว่าพ่อขอเพิ่น ปู่เอ้ย ให้ผู้ข้าไปลองมันแน่เป็นหยัง พ่อเองว่าบ่มีก็สิเซ็นเขาได้หน่อย สิคูณล่างบนไว้โตละ 500 ก็ซั่นพ่อได้ 500 บัดไปหาปากกาว่าสิเขียนให้ผู้อื่นไปลงให้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เว้า ผู้บ่ฮู้ก็สิว่าจะพะโล มันก็คือจั่งหู ยา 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 โดยในหูนี่ล่ะ เลยถิ่มปากกาไว้ในตู้น่ะ
เออ
เลยบ่เอา ก็ฮู้ งวดนี้ก็เพราะว่าคนก็สิได้เผา เลขก็บ่หนีไกลเก่า มีเลขเก่าเลขใหม่แกมกันมา
โอ้
เพราะว่ามันเอามาวางสี่ วางนี่ห้า
โอ้
กล่องตัวนี้ กล่องตัวแรกมันเป็นกล่องเก่าๆ ดำๆ
เออ
แต่กล่องที่สองห้ากล่องมันเป็นกล่องใหม่
โอ้ ห้ากล่อง กล่องใหม่
งามส่ำนี่
กล่องแรก
แข็งอยู่เลยอยู่
แต่กล่องแรกสี่กล่องบ่อาจารย์
กล่องแรกสี่กล่องนี่มัน
โอ้
บายเบิ่งคล้ายๆ กล่องเขาใส่แล้ว
โอ้ ใส่แล้ว
วันนี้ยังอยู่ตามอันที่สามมาบ่ทันหมด เดี๋ยวก็มีของมาส่งให้
โอ้ ครับ
ก็ถ้าติดตามเบิ่งอีกคืนนี้ต่อไป
ครับ
เออ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวสิเขาสินำโชคนำชัยมาให้มึงดอก
โอ้โห
มึงก็รอถ้าเปิดเบิ่ง มึงสิได้ว่า โอ้ย สิ่งบ่เคยเห็นก็เห็น
เออ
โอ้ ในนิมิตงามหวาน โอ้ เมียขึ้นย่างแต่อัน โอ้ย กูสิได้อีหยังเนาะ เขาเอาอีหยังมาให้ ในใจน่ะ ในหูเมียขึ้นว่าแต่เขามีคนส่ง ผู้เขามีน้ำใจส่งทองคำมาให้บ่ได้ ตั้งแต่หวันว่านอนกับหลาน
เออ
แล้วมันเหี่ยวมันดิ้น เอามือตีมาถืกฮอดหัวคน
เออ
โอ้ เมียขึ้นซ้ำ ทีนี้ก็ขอให้ญาติพี่น้องเด้อ เอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนของบริษัทก็ดี บางคนก็เทิงฮ้องเทิงไห้ตัวได้ยินเสียงเว้า เออ เป็นหยังจั่งคิดฮอดแท้ บางคนก็กินข้าวบ่ได้ ได้เว้านำก็พอมีแฮงนอนหลับเพิ่นว่า เออ อันนี้ก็ให้รอติดตามเบิ่ง ฮอดมื้อบวงสรวง พ่อจั่งใดก็สิขอปู่ ให้ปู่ได้ปล่อยได้หยังโชคชัยให้ลูกให้หลานได้ไปซื้อไปหากัน ให้ได้กินได้อยากสู่คนสู่คนเด้อ บัดนี้เอาให้รวยๆ ให้เจริญเจริญเด้อ เอาสาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ